ไส้ยอดนิยมอีกไส้หนึ่งก็จะเป็นพริกเผาหมูหยองโบโลน่านะคะ ทาน้ำสลัดโบราณของเราให้ทั่วทั้งสี่แผ่นค่ะ จากนั้นจะนำพริกเผานะคะ มาทาขนมปังสองแผ่นค่ะ ทาให้ทั่วปริมาณกะให้พอดีค่ะ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะคะ ทาให้ทั่วทั้งสองแผ่นค่ะ ขนมปังที่ส้มใช้เป็นของเลอแปงนะคะ ข้อดีของเลอแปงก็คือเขาไม่มีแผ่นหัวท้ายค่ะ เราจะได้ขนมปังทั้ง ยี่สิบ แผ่นเต็มๆเลยนะคะ ทั่วแล้วค่ะ ก็จะใส่หมูหยองลงไปค่ะ หมูหยองก็ปริมาณตามใจชอบเกลี่ยให้ทั่วแผ่นค่ะ อีกคู่หนึ่งส้มจะเป็นโบโลน่านะคะ โบโลน่าลงไปค่ะ จากนั้นก็จะประกบ ทำแซนด์วิชก็ทำง่ายนะคะ ขายคล่องขายดี ชิ้นหนึ่งก็ขาย สิบ บาทค่ะ ใช้กล่องตัดแซนด์วิชนะคะ ตั้งแต่ได้กล่องแซนด์วิชมานะคะ ก็ทำให้เราอะทำแซนด์วิชได้ง่ายและก็สวยขึ้นค่ะ ตัดได้สี่ชิ้นนะคะ กล่องที่ใช้ใส่แซนด์วิชของส้มจะเป็น ศูนย์สอง เอส นะคะ ใส่ได้พอดีค่ะ ตัดตามเส้นทะแยงมุมแบบนี้ค่ะ มีดต้องคมหน่อยนะคะ ขนมปังจะได้สวยค่ะ ได้แบบนี้แล้วจะตัดขอบออกนิดหน่อยเพื่อความสวยงามค่ะ ส้มจะมีขนมปังไปขายทุกเช้านะคะ วันนี้ก็มีพี่ที่ทำงานนะคะ สั่งแซนด์วิช หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เป็นบราวนี่อีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็นำไปขายปกติด้วยอีก หนึ่งร้อย บาทนะคะ รายได้ของส้มวันนี้รายได้เสริมก็ได้เข้ากระเป๋าที่ สามร้อย บาทค่ะ สำหรับบางคนอาจจะเล็กน้อย สำหรับบางคนก็อาจจะมากนะคะ ก็สะสมไปค่ะ เป็นรายได้เสริม ใส่กล่องแล้วก็ทาน้ำสลัดด้านข้างอีกเพื่อความชุ่มฉ่ำสวยงามน่ารับประทานค่ะ สำหรับส้มนะคะ ส้มมีอาชีพเสริมการขายขนมนี่ส้มดีใจแล้วก็ภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเขาเป็นตัวช่วยหนึ่งที่มีคุณค่ากับส้มมากๆค่ะ ช่วย ในการนำเงินที่ ได้มานะคะ มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ดีกว่าเรา นอนเฉยๆ ตื่นเช้ามาไปทำงานเฉยๆ โดยที่ไม่ได้มีรายได้เข้ากระเป๋าเพิ่มเติมเลยนะคะ รอแต่เงินเดือนยุคสมัยนี้นะคะ ขนาดคนรวยๆเขายังมี สี่ห้า อาชีพเลยนะคะ เรายิ่งจนยิ่งต้องขยันค่ะ นี่เลย หนึ่ง เซตได้ สี่ กล่องเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟพร้อมขายนะคะ ใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ แนะนำการทำแซนด์วิชน้ำสลัดโบราณเลยนะคะ อุปกรณ์แล้วก็ของมีไม่มากตามคลิปเลยค่ะ